เป็ดเชิญยิ้ม ตลกรุ่นใหญ่แอดมิดด่วน พบติดเชื้อโนโรไวรัส ท้องเสียอาเจียนต้องให้น้ำเกลือด่วน แฟนคลับส่งกำลังใจ เป็ดเชิญยิ้ม หรือดร.ธัญญาภูวิจิตร นักแสดงตลกอาวุโสที่คนไทยคุ้นเคยและรักใคร่ ได้แจ้งข่าวสำคัญผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่า ขณะนี้เขากำลังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ หลังจากป่วยด้วยโรคโนโรไวรัส ซึ่งเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดการอักเสบในระบบทางเดินอาหาร และกำลังระบาดหนักในช่วงหน้าหนาวนี้ โดยเป็ดเชิญยิ้มเผยว่าเขามีอาการรุนแรง ทั้งอาเจียน ท้องเสียและร่างกายอ่อนเพลีย จนต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมแพทย์ ในโพสต์ของเขา เป็ดเชิญยิ้มเล่าอาการป่วยในแบบที่ยังคงเอกลักษณ์ความตลกอารมณ์ดีว่า ทันสมัยมากครับ ทัวร์ตกเทรนด์รีบเป็นกันซะครับ ราคาไม่ทางโรคระบาดเพิ่งมา เป็ดแม่งเป็นซะก่อน อาการท้องเสียถ่ายเป็นน้ำ ปวดไม่ตูคลื่นไส้อาเจียน แข็งใจว่าจะไม่มาสุดท้ายต้องนอนให้น้ำเกลือ ที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ หายไวๆนะคุณเป็ดเป็นกำลังใจให้นะ แม้จะเป็นข้อความสั้นๆ แต่ก็สะท้อนถึงอาการที่หนักหน่วงของเขาได้อย่างชัดเจน โรคโนโรไวรัสหรือที่หลายคนเรียกว่าไวรัสท้องเสีย กำลังระบาดในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่อุณหภูมิลดต่ำลง เชื้อไวรัสชนิดนี้มักทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการอาเจียนและท้องเสียอย่างรุนแรง และยังสามารถติดต่อกันได้ง่าย ทั้งผ่านการสัมผัสผู้ป่วยโดยตรง การสัมผัสพื้นผิวที่ปนเปื้อน หรือการรับประทานอาหารและน้ำดื่มที่ไม่สะอาด ทำให้โรคนี้กลายเป็นปัญหาด้านสุขภาพที่พบได้บ่อยในประเทศไทย อาการที่พบได้ในผู้ติดเชื้อโนโรไวรัส ได้แก่คลื่นไส้ อาเจียน ถ่ายเหลวเป็นน้ำ ปวดท้อง ปวดเมื่อยตัว มีไข้ต่ำ หรือในบางกรณีอาจมีอาการรุนแรงจนทำให้เกิดภาวะขาดน้ำ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม อาการอาจร้ายแรงจนถึงขั้นช็อกและเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กที่ภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรง แม้ว่าอาการของโรคนี้ส่วนใหญ่มักจะดีขึ้นภายใน 24-72 ชั่วโมง แต่ยังไม่มีวัคซีนหรือยารักษาเฉพาะทางสำหรับเชื้อโนโรไวรัส ทำให้การดูแลผู้ป่วยส่วนใหญ่ต้องอาศัยการรักษาตามอาการ เช่นการดื่มเกลือแร่เพื่อทดแทนของเหลวที่สูญเสียไป หรือในกรณีที่อาการรุนแรงจำเป็นต้องได้รับน้ำเกลือ ผ่านทางหลอดเลือดเพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ ในโพสต์ดังกล่าว แฟนคลับและเพื่อนร่วมวงการบันเทิง ต่างพากันส่งกำลังใจให้เป็ดเชิญยิ้มอย่างล้นหลาม หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแสดงความห่วงใย และขอให้เขาหายป่วยในเร็ววัน ขณะที่เพจบันเทิงชื่อดัง เช่นเพจดาราภาพยนตร์ ยังได้แชร์เรื่องราวของเขาเพื่อกระจายข่าวให้คนที่ติดตาม ได้ทราบถึงอาการและการรักษาของนักแสดงอารมณ์ดีคนนี้ โรคโนโรไวรัสเป็นเชื้อไวรัสที่มีการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของอาการท้องเสีย ที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งพบได้ทั่วโลก เชื้อไวรัสนี้สามารถติดต่อได้ง่ายที่สัมผัสพื้นผิวที่มีการปนเปื้อน หรือการรับประทานอาหารที่ไม่ได้ปรุงสุกใหม่ และแม้ว่าโนโรไวรัสจะเป็นโรคที่หลายคนอาจมองว่าไม่อันตราย แต่ในความเป็นจริง หากไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม อาการของผู้ป่วยอาจทวีความรุนแรงจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว สำหรับการป้องกันตัวเองจากเชื้อโนโรไวรัส แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ประชาชนใส่ใจเรื่องสุขอนามัยส่วนบุคคล เช่นการล้างมือด้วยสบู่และน้ำอย่างถูกวิธี หลีกเลี่ยงการใช้แอลกอฮอล์ล้างมือเพราะไม่สามารถกำจัดเชื้อไวรัสชนิดนี้ได้ นอกจากนี้ยังควรเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ และหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำหรืออาหารที่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อน ข้อมูลจากแพทย์ยังระบุว่า แม้ปัจจุบันจะยังไม่มีวัคซีนป้องกันโนโรไวรัส แต่มีการศึกษาพบว่าสารสกัดจากสมุนไพรขมิ้นชัน อาจช่วยลดการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสนี้ได้ถึง 91% อย่างไรก็ตาม การใช้สมุนไพรเพื่อรักษาควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ เพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น ในขณะที่เป็ดเชิญยิ้มกำลังพักรักษาตัว หลายคนก็หวังว่าเขาจะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ ได้ในเร็ววัน และเหตุการณ์ครั้งนี้ยังเป็นบทเรียนสำคัญ ที่ทำให้หลายคนตระหนักถึงการดูแลสุขภาพของตัวเอง ในช่วงที่โรคระบาดกำลังระบาดหนัก โนโรไวรัสแม้จะดูเป็นเพียงโรคท้องเสียที่พบได้ทั่วไป แต่ความรุนแรงของมันอาจทำให้ชีวิตของผู้ป่วยเปลี่ยนไปได้ในพริบตา การระมัดระวังในการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่นการรักษาความสะอาดและการเลือกบริโภคอาหารที่ปลอดภัย จะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้อย่างมาก และเป็นสิ่งที่ทุกคนควรปฏิบัติเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว